ทุกคนลืมเกมนี้ไปหรือยังนะครับผมสำหรับเกม Team Fortress เนาะต้องเรียกว่า fan-made นะครับผมเพราะว่าผู้พัฒนาวาวเขาไม่ได้มาทำเองบนมือถือนะครับผมก็เป็น fan-made นี่แหละเขาทำลงมือถือเนาะแล้วตัวเกมเนี่ยมันอยู่ใน Play Store มาค่อนข้างนานแล้วนะครับผมจากที่เขาเคยหลุดบ่อยใช่ไหมหลุดจากออกออกจาก Play Store อะไรเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันก็อยู่ใน Play Store ค่อนข้างนานแล้วนะเกือบปีแล้วนะครับผมตัวเกมไม่มีวันหลุดแล้วนะแต่ว่าตัวเกมเขาไม่ได้ชื่อ Team Fortress นะครับผมถ้าสมมุติว่าใครสนใจอยากลองเล่นเนี่ยลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะโอเคส่วนโหมดต่างๆเนี่ยเขาก็จัดเต็มมาได้เยอะแล้วนะครับผมมีทั้งหมดอยู่ประมาณหกโหมดเนาะเป็นโหมดธรรมดาโหมด Survival โหมดหุ่นยนต์โหมดรถไฟโหมดขโมยกระเป๋านะครับผมตอนนั้นตัวละครก็ยังครบครันเหมือนเดิมนะครับผมเรียกง่ายๆนะปัจจุบันเนี่ยเขาอัปเดตมาเนี่ยพี่คิดว่ามันเหมือนกับ พี ซี ค่อนข้างเยอะแล้วนะไปดูกันนะครับผมเนี่ยเห็นไหมดูดิอย่างเช่นเมนูข้างบนนะครับผมเมนูชื่อตัวละครแล้วก็ฝั่งทีมอะไรเนี่ยเหมือนใน พี ซี เอ้ยเหมือนใน พี ซี เป๊ะๆเลยนะเหมือนเป๊ะเลยโอเคมาพี่เล่นเป็น spy นะครับผมปึ๊บตัวเกมนี้ก็ยังมีระบบออนไลน์ด้วยนะแต่ว่าที่พี่เล่นอยู่ตอนนี้จะเป็นสู้กับบอทนะครับผมอุ้ยตกใจตายโอเคอือหือนี่เป็นแบบโหมดสู้ธรรมดาทุกคนดูปืนดูปืนปืน spy เดี๋ยวก็กดใช้ skill ล่องหนยังไงวะจำไม่ได้แล้วเอาจริงๆจำไม่ได้แล้วอันนี้พี่สมัคร ไอ ดี ใหม่ด้วยนะผม ไอ ดี เก่ามันพี่ลืมไปแล้ว <laughs> ไม่ได้เข้านานลืมเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนกันวะนี่นี่นี่เก็บสองครับผมเอ้ยโอ้โหเจอระเบิดอัดหน้าเดี๋ยวก่อนเออ skill ล่องหนปุ่มไหนวะปุ่มมันมีแต่ปุ่มเออมีดปะใช่ปุ่มมีดปะน่าใช่นะเดี๋ยวพี่จะลองกดดูนะโอเคเดี๋ยวไปหาศัตรูกันอ๋อใช่ใช่นี่ไงปาดก่อนปาดทีเดียวครับผมปาดไม่มีโดนใครโดนมีด spy นี่ทีสองทีก็ลงไปกองแล้วครับผมอยู่ไหนวะเอ้ยตีทิมเขาเรียกว่าทิมครับผมเก็บคิวเป็นตัวที่ขี้โกงที่สุดแล้วในเวอร์ชันนี้เป็นตัวที่ โอ พี มากน่าหาเจอเสียบอยู่ไหนวิ่งไล่มัน spy เรา spy มันเฮ้ยมันไม่มี spy นี่หว่า
You are a whole herd of ugly.
They make them shirts for men.
อยู่ไหน ฝั่งเราแม่ง spy สามตัวโคตรโหด <laughs> ปึ๊บ แต่ว่าก็ไร้ประโยชน์นะถ้าสมมติว่ามี spy ทั้งทีมอ่ะ มันไม่ balance กันไง โอ้มันวิ่งเร็วจังวะ เห็นไหมเราจะล่องหนแล้วก็วิ่งไล่แทงเขาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะครับผมเพราะวิ่งไม่ทัน
You are all incompetent cowards.
เอ้า เนี่ยมันไม่เหมือนตัว scout อะไอตัวลูกเสือตัวไอตัว scout มันวิ่งเร็ว นี่ไง sniper เอ้าไปไหนแล้ววะ โอเคตอนนี้
Whole herd.
เดี๋ยวก่อน ปาดปาดคอปาดคอ
Your heads look better than twelve feet tall.
อ๋อ engineer engineer อ๋ออะไรวะตายซะ เอา sniper จิ้มหลัง เดี๋ยวก่อน เวลาจะหมดแล้ว ทีมใครชนะป่าวะเนี่ย ทีมมันหรือทีมเรานี่ไม่แน่ใจ เอ้ย เอาฟันดิ สเกลนี่ไง หมดยัง โอ้โหดิฟฟี่ว่ะ แพ้เฉยโอ้โห คะแนนสามเก้าต่อห้าสิบหก บอทโคตรเถื่อน บอทโหดมากเออ กลับมาเล่นก็ยังสนุกอยู่นะครับผมถ้าสมมุติว่าใครยังไม่ลืมเกม Team Fortress เนาะในเวอร์ชันมือถือนะก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะเล่นในเวอร์ชันแบบ mod ใช่ไหม แบบ mod ที่เป็นตัวเกม Half-Life แล้วก็ใส่ mod Team Fortress อะไรอย่างงี้นะครับผมแต่ว่าพี่ เอ่อไม่ค่อยแนะนำนะครับผมเพราะว่า ต้องใส่ไฟล์เยอะใช่ไหมบางคนก็ใส่ไม่เป็นอ่ะแต่สมมติว่าใครอยากเล่นได้กลิ่นอายของ Team Fortress จริงๆอ่ะก็ลองมาโหลดเล่นเกมนี้ได้นะครับผมได้เหมือนกันนะอารมณ์ในการเล่นมันก็ค่อนข้างได้อยู่อ่ะเออตัวเกมก็ไม่ได้กินพื้นที่อะไรเยอะมากนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมว่าพี่จะมีเกมอะไรมาให้เล่นให้ดูอีกนะครับผมไปแล้วนะบ๊ายบายครับผม